เดี๋ยวเราจะจะลองไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับเป็นการขึ้นเวทีอุรุพงศ์ของคนเสื้อแดง
ค่ะ
ในจังหวัดอยุธยาเขามาที่เวทีอุรุพงศ์ด้วยเพราะเขาทนไม่ไหวแล้วเขาก็ขึ้นไปพูดจาปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้
อืม ค่ะ อืม
สะท้อนออกมา
ค่ะ
นี่คือคนที่คุณทางรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยพยายามจะบอกว่าพวกนี้คือพวกขาประจำแต่คลิปนี้จะเป็นตัวบอกว่าไม่เกี่ยวกับขาประจำหรือไม่ขาประจำเป็นการสะท้อนปัญหาที่มีอยู่จริงเดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้ครับ
ร่วมการล้มประชุม เอเปกที่พัทยาเราไปร่วมมาแล้วนะคะแต่วันนี้เราเห็นพี่น้องคนไทยนะคะที่ออกมาไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลชุดนี้ทำให้เราคิดหนักซึ่งต้องกลับใจทำไมเขาแสดงเสรีภาพสิทธิขั้นพื้นฐานโดยที่ไม่ได้พังแบบเอเปกเขานั่งอย่างสงบสันติคุณก็ออก กฎหมายแล้วใช่ไหมฮะหรือเอ่อทั้งสิบสี่เส้นทางไม่ให้เข้าทำเนียบเลยแล้วคุณ ไอ้เสด็จพี่มันบอกว่าไงรู้ไหมคะมันบอกว่าไม่อะไรนะว่าคน จะล้มรัฐบาล และที่พาเราไปบอกว่าเรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องประชาธิปไตยเราไม่รู้เราไปเรียกร้องเนี่ยเรียกร้องเพื่ออะไรเราก็ยังไม่รู้มันพาเราไปเมื่อก่อนนี้ คำว่าประชาธิป คำว่าประชาธิปไตยของของไอ้พวกนี้เราไม่รู้เรื่องเราเราก็ไปกับเขา เดี๋ยวนะคะ เอาป้ายสูงสูงสูงอ่าป้ายสูงนะคะเราไม่รู้ค่ะเราไปเรียกร้องคำว่าประชาธิปไตยตามไอ้เสด็จพี่มันไอ้ตู่ไอ้เต้นเราก็ไป นะณวันนี้ คุณอย่าอ้างนะคะพรรคเพื่อไทยอย่าอ้างนะว่าสิบห้าล้านเสียงไม่ถึงแล้วค่ะไม่ถึงแล้ว เสื้อแดงอย่างพวกเราเนี่ยมันกลับใจมันไม่ถึงแล้วสิบห้าล้านเสียงเราไม่เอาแล้วหรือคนกรุงเทพจะเอาเป็นหนี้ห้าสิบปีเอาไหม ไม่เอาต้องออกมาคนกรุงเทพต้องออกมาวันนี้เราดีใจนะคะที่เห็นการนำของนักศึกษารามคำแหงและก็เด็กอาชีวะเพราะเผลอจะเป็นทั่วประเทศเลยวันนี้เสื้อแดงออกมาเคียงข้างพี่น้องแล้วนะคะ อ่าเนี่ยดีใจน้องๆนักศึกษาออกมาเป็นแกนนำให้กับพวกเราเนี่ยแดงกลับใจอย่างดิฉันเนี่ยออกมายืนเคียงข้างพี่น้องคนกรุงเทพและก็คนไทยทั้งประเทศแล้ว โดยการนำของน้องๆนักศึกษารามคำแหงเนี่ยวันนี้เราภูมิใจเราดีใจค่ะ นะคะเราขอบพระคุณคนกรุงเทพมากนะคะที่วันนี้ออกเราจะเห็นพลังของนักศึกษาและพลังหนุ่มสาวและก็เนี่ยพี่น้องที่ออกมานี่เป็นจำนวนมากวันนี้ดิฉันรู้สึกดีใจแล้วก็เสียใจที่เคยไปร่วมเรียกร้องคำว่าประชาธิปไตยพ่อพ่อแม่ของไอ้ทักษิณ ดิฉันยังไม่รู้เลยว่าประชาธิปไตยของ มันหมายความว่ายังไงผูกขาดประเทศชาติใช่ไหมคำว่าประชาธิปไตย มึงหลอกกูได้เมื่อก่อนนี้แต่ตอนนี้กูหูตาสว่างกูพร้อมมาอยู่หน้าเวทีเคียงข้างกับประชาชนคนไทยทั้งประเทศแล้ว ฝากคำถามไปถึงพี่น้องกรุงเทพนะคะวันนี้ถ้าดิฉันจะพูดแรงสักนิดคนกรุงเทพนะคะเด็กอยากให้ออกกันมามากๆนะคะตอนนี้แดงกลับใจเนี่ยตาสว่างหลายๆจังหวัดรู้แล้วสีไหนก็ต้องตายหากันหมด ห้าสิบปีเป็นหนี้ได้ยังไงห้าสิบปี มีไหมประวัติศาสตร์ชาติไทยให้เป็นหนี้ล่วงหน้าห้าสิบปี ดูที่สมัยก่อนจอมพลถนอม มัน รักษาบ้านรักษาเมือง เรายังไม่ยอมเลยมันโกงขนาดนั้นกี่ล้านแต่วันนี้มันระดับล้านล้านล้านเป็นแสนแสนเนี่ยคนไทยที่อยู่ที่เนี่ยยอมได้ไหม ไม่ยอมต้องออกมา เอาหนึ่งสองสามออกมา ออกมา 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 เนี่ยวันนี้ เราเรียกให้คนไทยทั้งประเทศออกมาเถอะค่ะวันนี้วันที่สี่ตุลาเป็นวันดีเลยนะคะออกมาเถอะค่ะแดงกลับใจพร้อมแล้วจะยืนเคียงข้างกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศขอขอบคุณนักศึกษารามอาชีวะต่างๆนะคะที่ออกมาเป็นทัพเคลื่อน เป็นทัพเคลื่อนวันนี้ถ้าเราดูในโทรทัศน์จะเห็นว่าอดีตเมื่อสี่สิบปีไม่รู้ว่ารุ่นลูกจะเกิดทันไหมนักศึกษารามที่เขาจูงมือกันนะจำได้ไหมฮะผู้หญิงผู้ชายจับมือมากระต้มเดินลุยกันแต่ดิฉันน่ะหลงผิดนึกว่าคำว่าประชาธิปไตยของทักษิณจะเรียกร้องประชาธิปไตยกับเขาไปเข้าร่วมกับเขาไปเผาราชประสงค์ไปพังไอ้เอเปกของเราวันนี้ขอโทษคนไทยทั้งประเทศต้องให้อภัยดิฉัน วันนี้กลับมาแล้ว กลับมาเป็นคนดีศรีอยุธยาวันนี้คนดีศรีอยุธยาสิบหกอำเภอขอเคียงข้างกับพี่น้องที่อยู่ที่นี่และคนไทยทั้งประเทศเคียงข้างนักศึกษาลาเคียงข้างอาชีวะนะคะเราก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันเดี๋ยวเราจะ
นี่นะครับนี่คือคนเสื้อแดงที่เคยสนับสนุนรัฐบาลยิ่งลักษณ์และทักษิณนะครับแต่วันนี้เมื่อเจอความจริงกับตัวก็ตั้งสติแล้วก็พูดตรงไปตรงมาบนเวทีอุรุพงศ์
ค่ะ ค่ะ
เป็นการตอกย้ำว่าสิ่งที่รัฐบาลพยายามจะกล่าวหาว่ามีแต่พวกขาประจำ
อืม
อย่าไปให้ราคานั่นไม่ใช่ความจริง ปัญหาคือรัฐบาลในขณะนี้ เต็มไปด้วยจุดเปราะบางในทางการเมืองเพราะตัวรัฐบาลเอง